สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูบัวอีกชนิดหนึ่งครับผม เป็นบัวที่น่าปลูกมากๆครับผม คือบัวผันบัวเผื่อนนั่นเองครับ เป็นบัวสีครับผม อันนี้ผมก็ปลูกในวงบ่อนะครับ นี่ ก็เคยสัญญากับเพื่อนๆว่าจะพาเพื่อนๆปลูกบัวในสูตรไม่งอดินเลนครับผมสูตรนี้ผมก็ใช้ปลูกบัวทุกบัวเลยครับในบ้านไร่ทับทิมธรรมครับ ก็ยังไม่ได้ลืมสัญญานะครับ ก็มีเพื่อนๆถามมาว่า คลิปปลูกบัวแบบไม่งอดินเลนนี้ออกคลอดหรือยังครับ ยังไม่คลอดครับผม ตอนนี้ยังไม่มีเวลาได้ทำให้เพื่อนๆดูเลยครับ เดี๋ยวสัญญาครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปปลูกกันครับผม จะได้ไม่ต้องไปซื้อดินเลนไปหาดินเลนให้มันวุ่นวายนะครับ ก็วันนี้พาเพื่อนๆมาดูบัวผันบัวเผื่อนกันครับนี่ ข้อดีของบัวผันบัวเผื่อนคือเป็นบัวที่ทนครับ แล้วดอกของเขานี่คือจะบานแบบหลายวันมาก ไม่ใช่บานแบบบัวหลวงนะครับ บัวหลวงนี้บานก็จะร่วงโรยไปเลยใช่ไหม บัวผันบัวเผื่อนก็จะลักษณะจะเป็นเหมือนบัวแดงครับ นี่ครับดอกของเขา พอเขาบานเสร็จก็จะหุบคืนแล้วก็บานใหม่ครับ อยู่ประมาณ 2-3 วันหรือ4-5 วันก็มีเหมือนกันนะครับผม แล้วก็อีกข้อจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเขาก็คือสามารถบานตอนกลางวันครับ บัวชนิดนี้จะบานตอนกลางวันนะครับ สลับกับบัวแดง บัวแดงนี้จะบานช่วงกลางคืนจนถึงประมาณ 8-9 โมง ประมาณ 8-9 โมงเนาะ แต่บัวนี้ก็จะบานช่วง ตอนนี้ก็อยู่ที่ 7:30 ครับ ยังไม่บานครับ ประมาณสัก 9 โมงกว่าๆนี้ก็จะเริ่มบานแล้วครับ นี่ น่าปลูกมากๆครับ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาดูอ่างบัว ผมก็ปลูกในวงบ่อนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ดูแลครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะรกนิดนึง ในถนนโคโคโรดครับ ถนนมะพร้าวของบ้านไร่ทับทิมธรรมครับ ตอนนี้ก็ปล่อยหญ้ารกรุงรังมากเลยครับผม นี่ อันนี้ก็มีแหนแดงด้วย เลี้ยงแหนแดงเอาไว้ครับผม ขยายพันธุ์เอาไว้เป็นอาหารครับ อาหารปลา เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับแหนแดงครับ วันนี้เราจะมาดูบัวกันก่อนแล้วกัน เห็นไหมครับนี่ สวยมากครับ ดอกก็จะออกตลอดนะครับ มีดอกใหม่ดอกเก่าโผล่ขึ้นมาสลับกันเรื่อยๆครับ และดอกก็บานทนครับผม เดี๋ยวไปดูอีกอ่างหนึ่งครับ มา มีอยู่4อ่างครับผม เป็นวงบ่อซีเมนต์นะ นี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจปลูกครับ ยังไม่ได้มาเติมน้ำครับ น้ำลดลงแล้ว นี่ครับ นี่ก็มีอยู่3ดอกครับผม นี่สวยงามมาก เป็นดอกสีขาวครับ มีทั้งพันใบเขียวใบด่างครับ อันนี้ก็เป็นใบด่าง ที่บ้านนี้ก็จะชอบปลูกบัวมากๆเลยครับ ก็ผมก็ปลูกบัวตามใบสั่งครับผม ภรรยาสั่งให้ปลูกบัวไหนก็ต้องปลูกบัวนั้นครับ แล้วเป็นความชอบส่วนตัวด้วยครับผมก็ชอบเหมือนกันครับนี่ดูสวยงามครับเวลาเราดูก็ดูเพลิดเพลินดี ก็ข้างในก็มีเลี้ยงปลาอยู่เหมือนกันนะ ตอนนี้ค่อนข้างจะรกนิดนึงครับเดี๋ยวมาทำความสะอาดครับวันนี้ จะบำรุงดูแลรักษาให้ดีครับให้สวยงามครับผมเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูครับผม วันนี้ก็พามาทำความรู้จักกันก่อนครับ มีบัวอีกชนิดหนึ่งครับผมบัวผันบัวเผื่อนหรือบัวสีนั่นเองครับผม ที่เอามาลงก็มี3สีแล้วมีสีอะไรบ้างอะสีน้ำเงินสีขาวแล้วก็สีออกม่วงๆชมพูชมพูครับผม อันนี้ก็ยังไม่เห็นโผล่ขึ้นมานะ เห็นแต่สีขาวกับสีน้ำเงินโผล่ขึ้นมาครับนี่3ดอกครับผม บานแล้วก็หุบบานแล้วก็หุบอย่างนี้ครับ 4-5 วันครับ ข้อดีของเขาครับผม บานช่วงกลางวันด้วยครับเราจะได้ ชื่นชมความงามตลอดครับผมไปดูอีกนี่อ่างที่2ครับ อ่างที่3ก็อยู่ฝั่งนู้นครับผม นั้นตัวนี้ก็รกมากเลยนะ โอ้ตอนนี้อ่างนี้ยังไม่มีดอกครับนี่ โอ้มีอยู่ โอเค นี่ครับดอกโผล่ขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็เป็นใบด่างครับใบก็จะสวยด้วยนะ สวยทั้งใบสวยทั้งดอกครับผม นี่ครับนี่ มารอลุ้นกันครับว่าจะเป็นสีอะไรอ่างนี้ ก็มีตัวนี้ก็มีครับนี่มังคลาอุบลครับ มังคลาอุบลดอกก็จะสวยมากเลยนะ เดี๋ยวออกดอกครั้งเดียวเองครับผม ไม่แน่ใจว่าจะเป็นพันธุ์ดูไบหรือเปล่าไม่รู้ ดูใบอย่างเดียวครับไม่มีดอกให้ดูครับผมออกดอกครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลยครับ เดี๋ยวจะหาวิธีดูว่าเขาจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวจะดูวิธี เพาะเลี้ยงบัวมังคลาอุบลตัวนี้ครับว่าเป็นยังไงครับทำไมถึงไม่ออกดอกครับ นี่ครับ น่าจะเป็นพันธุ์ดูไบครับผม นี่เป็นอ่างที่2ครับมีดอกแล้วครับผมนี่เอ้ยไม่ใช่อ่างที่2เลยอ่างที่3มาดูอ่างนี้ครับอ่างที่4อ่างนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากครับนี่ ดอกเยอะมาก นี่เพื่อนๆมาดูโอ้โหกี่ดอกแล้วเนี่ย1 2มีกี่ดอกเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7ดอกครับผม
ว้าว
นี่สวยงามครับผม ก็ปลูกก็ไม่ได้ดูแลเลยครับเนี่ยปล่อยไว้เฉยๆเนี่ยฮะ เพราะช่วงนี้มัวแต่ไปยุ่งอยู่กับงานปลาครับผม ไปอยู่ในส่วนของประมงครับก็เลยไม่ได้มาดูแลบัวเลยครับผม ตอนนี้ใบสั่งคำสั่งออกมาแล้วครับผมให้รีบมาดูแลบัวอย่างด่วนครับผมคำสั่งออกมาจากคุณภรรยาแล้ว <laughs> ให้รีบมาดูแลครับผมเอ้ยนี่มีดอกหนึ่ง โอ้8 ดอกครับนี่โผล่ขึ้นมาครับนี่คือข้อดีของบัวชนิดนี้นะครับ คือเขาจะมีดอกไล่มาโผล่ติดโผล่ตามกันมาเรื่อยๆเลยนะฮะ นี่ครับ ต้นกระถางนี้ก็บานหลายวันแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันความงามของเขานะครับช่วงเขาบานนะครับผม บานแล้วครับนี่ครับผม จากดอกตูมก็ตอนนี้ก็ได้เวลาบานแล้วครับ ไอ้บัวผันบัวเผื่อนก็จะบานช่วงเช้านะครับผม9 โมง 10 โมงก็จะบานไปถึงนู่นครับตอนเย็นเลยครับมัน ตอนนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูความงามของเขาครับเวลาเขาบานครับผมนี่ อันนี้ก็มีเป็นดอกสีขาวกับดอกสีม่วงครับม่วงอมน้ำเงินนะ นี่ออกมาจะเป็นสีม่วงๆนะครับสวยงามมากเลยครับนี่ กระถางนี้ก็มีอยู่ 4-5 ดอกครับที่บานครับ ดอกนั้นก็บานน่าจะหมดระยะบานของเขาแล้วครับดอกนั้น เป็นไงครับเพื่อนๆสวยงามมากเลยครับก็เป็นบัวอีกชนิดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากเลยครับ อันนี้ขนาดไม่ค่อยได้ดูแลนะครับเนี่ย สวยงามมากครับมาดูชัดๆเลยนะ นี่ครับผมสีขาวครับ ก็จะ บานให้เราได้ชมความงามกันทั้งวันเลยครับนู่นถึงช่วง 4-5 โมงเย็นนะครับ ถึงจะเริ่มหุบครับ สวยงามมากครับดูธรรมชาติครับมีผึ้งมาด้วย นี่โอ้โหดอกนี้ครับ เป็นไงครับดูเกสรด้านในนะสวยงามมากครับ เกินคำบรรยายจริงๆครับสวยงามมากครับผมนี่ เพื่อนๆที่สนใจก็หามาปลูกได้นะครับบัวผันบัวเผื่อนครับผม บัวสีครับสวยงามมาก นี่ดูสีขาวครับดูเกสรด้านในครับ กลิ่นก็หอมมากๆเลยนะครับ นี่ดอกนี้ครับผม นี่ สวยงามที่สุดเลยครับผม สนใจก็หามาปลูกได้นะครับปลูกง่ายครับ เป็นข้อได้เปรียบของบัวชนิดนี้ก็คือจะบานแล้วก็หุบบานแล้วก็หุบบานแล้วก็หุบครับ ถ้าเป็นบัวหลวงเขาจะบานแล้วก็กลีบดอกเขาก็จะร่วงโรยไปเลยครับผม นี่สวยงามมาก โอ้โหแทบจะไม่อยากไปไหนเลยครับ สวยจริงๆ มาเดี๋ยวไปดูกระถางที่ พาดูตอนที่เขายังไม่บานนะครับ อ่างนี้ก็ยังไม่บานนะครับอันนี้เพิ่งโผล่ขึ้นมา2ดอกแล้วเนี่ย จากที่เห็นดอกหนึ่งนี่มาเป็น2ครับนี่ เดี๋ยวมารอลุ้นดูว่าจะเป็นสีอะไรครับ อ่างนี้ก็เป็นสีขาวครับผมบานแล้วนี่สวยงามมาก นี่ครับ สวยงามจริงๆกลีบดอกซ้อนเกสรข้างในนี่สวยงามมากๆเลยครับ สีขาวครับผม บานรับกับแสงแดด สลับกับใบสีเขียวครับเป็นไงครับผมสวยงามมาก ไปดูอีกอ่างหนึ่งครับผม สวยงามไม่แพ้กันครับ นี่ครับผม แจ่มเลยครับผมเพื่อนๆดู ความงามครับ มีน้ำระดับน้ำก็นิดเดียวครับผมดูระดับน้ำที่เขาลดลงจากวงบ่อนะครับขอบวงบ่อด้านบนนะ ที่ลดลงเลยนะครับ เดี๋ยวจะเติมน้ำเดี๋ยวจะดูแลให้ดีครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจครับหามาปลูกได้ครับนี่บัวผันบัวเผื่อนครับสวยงามมาก เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆครับคงจะถูกใจสำหรับคนที่รักการปลูกบัวนะครับก็ วันนี้ก็พามาแนะนำให้รู้จักกับบัวผันบัวเผื่อนครับ บัวสีครับผมสามารถปลูกได้ง่ายครับ การดูแลก็ไม่ต้องอะไรมากมายวุ่นวายครับผมเติมแค่น้ำอย่างเดียวครับนี่ สวยงามครับกระถางนี้ออกดอกเยอะมากเลยอ่างนี้ออกดอกเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวจะมาดูแลบำรุงดูแลให้ดีครับเป็นบัวที่น่าสนใจมากเลยครับ ดอกบานนานที่สำคัญครับผมสามารถขยายพันธุ์ ด้วยใบได้ครับผมเอาใบนะครับไปขยายพันธุ์ได้ครับซึ่งเป็นวิธีการที่ง่ายมากๆเลยครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเรียนรู้กันขยายพันธุ์บัวผันบัวเผื่อนจากใบกันครับ นี่สวยงามครับผมสวยงามมาก โอ้โหสีม่วงสลับสีขาวกับสีเขียวของใบ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาทำความรู้จัก แล้วก็ดูวิธีการขยายพันธุ์บัวผันบัวเผื่อนครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ